กรุงเทพมหานครเสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าสถิติสาธารณภัยในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีมากกว่า สองหมื่น ครั้งค่ะ และจะทำอย่างไรที่จะให้สาธารณภัยเหล่านั้นลดและบรรเทาลง สปภ.มีคำตอบค่ะ
กรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางความเจริญในทุกๆด้าน เป็นศูนย์รวมของความหลากหลายทางเศรษฐกิจ สังคม การเมือง ศาสนา และวัฒนธรรม ความปลอดภัยจึงเป็นบริบทที่สำคัญในการบริหารการจัดการเพื่อป้องกันและลดความสูญเสียทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยในปีที่ผ่านมามีสาธารณภัยต่างๆเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอัคคีภัยเกิดขึ้นกว่า สี่พัน ครั้ง โดยแบ่งเป็นไฟไหม้อาคารและสิ่งของ ไฟไหม้หญ้า ขยะ ไฟไหม้ยานพาหนะ และไฟฟ้าลัดวงจร ภัยอื่นๆ เช่น วาตภัย อุทกภัย สารเคมี อาคารถล่ม คนกระโดดจากที่สูง รวมเกือบ หนึ่งพัน ครั้ง นอกจากนั้นยังมีการบริการช่วยเหลือประชาชน ได้แก่การจับหรือกำจัดสัตว์ที่เป็นอันตราย และไม่เป็นอันตรายอีกมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ครั้ง เช่น การจับงู กำจัดรังต่อ แตน ผึ้ง ช่วยสุนัขและแมวเป็นต้น รวมแล้วกว่า สองหมื่น ครั้งค่ะ รู้ทันภัยกับสปภ.จึงเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญที่สปภ.มุ่งเน้นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะในชุมชน ได้รับรู้ลักษณะและการเกิดภัย รู้ถึงโทษและความรุนแรง รวมทั้งรู้ถึงวิธีการหลีกเลี่ยงและบรรเทาความรุนแรง และการป้องกันไม่ให้เกิดสาธารณภัยต่างๆเหล่านั้นได้ โดยผลลัพธ์ที่ได้จะแสดงออกมาในรูปของกระบวนการเฝ้าระวังการเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขสถานการณ์เบื้องต้นได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
เรานะครับได้ลองนะได้ปฏิบัตินะครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์จริงๆเราสามารถ สู้กับมันได้นะครับ ไฟที่เกิดเกิดจากจุดเล็กๆนะครับไม่มีที่ไหนเกิดแล้วกลายเป็นไฟรายใหญ่เลยนะครับแต่ถ้าเรานะครับหนี นะมันก็จะขยายวงกว้างกลายเป็นไฟไหม้รายใหญ่ความเสียหายต่างๆก็ตามมานะครับเพราะนั้น นะครับพวกเราในชุมชนนะครับช่วยกันนะครับ
ในขณะเดียวกันค่ะ พวกเขาก็จะมีส่วนช่วยเหลือเจ้าหน้าที่สปภ.ให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว สร้างความปลอดภัยและอบอุ่นให้กับทุกๆคนค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร